Crux สาม Happy Model โดรนจิ๋วใบ สาม นิ้ว เบาโคตรๆแรงยังไง อาการเป็นยังไง วันนี้สับกันให้แหลก ให้รู้กันไปเลยครับว่าตัวแค่นี้ แต่บินโคตรเทพเป็นยังไง ไปชมกันเลย เอาละครับ วันนี้เราอยากจะรีวิวอย่างเป็นพิเศษเลยครับ กับเจ้าโดรน Crux สาม จาก Happy Model ครับ เป็นโดรนสไตล์ toothpick ครับผม ซึ่งโดรนตัวนี้นะครับ เรียกกันง่ายๆก็คือโดรนไม้จิ้มฟันนั่นเอง แต่อาการเขานั้นบอกเลยครับว่าแซ่บมากขนาดไหน วันนี้เราจะมาถอดหมดเปลือกไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือมือระดับไหน ก็สามารถที่จะบังคับเขาได้อย่างมือโปร แต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด All เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราต้องไปดูกันแล้วครับ ว่าตัวนี้มันเจ๋งยังไง ไปชมกันเลยครับ
About It's all about humanity. About humanity.
สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าโดรนนะครับผมใบ สาม นิ้วนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วและปราดเปรียวเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่า Crux นะครับผม Crux สาม นะครับ จากค่าย Happy Model นะครับ เรามาดูกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมากันบ้างนะครับผม คู่มือนะครับ User Manual นะฮะ ให้สติกเกอร์มานะครับผม ให้ menu board มานะครับ เป็นตัว config ของกล้องเจ้า Caddx FPV นั่นเอง ให้ใบสำรองมาด้วยนะครับ ให้ สาม ดี Print มานะครับ เพื่อเอาไว้ติดกับเจ้าตัว Insta สามหกศูนย์ Go นะครับ ไขควงมาด้วยครับ ให้ไขควงมาด้วย ให้ยางรัดแบตมาอื้อเลยครับ ให้โฟมรองแบตมาด้วยครับ สายรัด ที ดี นะครับ ให้มาด้วยครับ อุปกรณ์ไขนะครับ แล้วก็ตัวเอาพ็อปออกนะครับ เอาใบออก ให้น็อตต่างๆสำรองมาเพียบเลยครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าตัวลำนั่นเองนะครับของ Crux สามนั่นเองครับผม เจ้าตัว Crux สามนะครับ จากที่เราเห็นนะครับผม แกนของเขาเป็นแกน X นะครับผม นั่นหมายถึงว่าการให้น้ำหนักตัวในการบินค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วและว่องไวเลยนะครับ เพราะว่าเวลาแกนต่างๆนะครับในการ flip ต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะได้รูป เพราะฉะนั้นเนี่ย อกเอ่ออาการบินของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะติดนิ้วหรือติดมือนั่นเองนะครับในการบังคับนะครับ แล้วก็อาการของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นในเรื่องของเอ่อตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือทำท่าต่างๆเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ตัวกล้องนะครับผมจะอยู่ตรงกลางนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆจะอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะสมดุล แล้วก็ใครที่ บินเป็นอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ไปนะครับ เราสามารถเอาไปฝึกท่าต่างๆเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ ก็คือการสูญเสียต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับผม เฟรมที่ใช้นะครับผมค่อนข้างที่จะมีความหนาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับผม บอร์ดที่ให้มานะครับก็เป็น all in one นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับเจ้าตัวกล้องนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวกล้องเนี่ยก็เป็นตัวของ Caddx FPV นะครับผม ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ยังมี buzzer ให้มาด้วยนะครับผม ตรงนี้นี่จะเป็นยังไงก็คือ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของกายภาพของเขากันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับสำหรับเจ้าตัว Crux สามนะครับผม มีขนาดนะครับจากมอเตอร์นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมใช้บอร์ดนะครับเป็น เอฟ สี่ นะครับผมเป็น เอฟ สี่ นะครับมี โอ เอส ดี ในตัวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว on board เนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าเขาสามารถรับได้ถึง สอง เอส เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เริ่มหัดบินใหม่ๆนะครับแนะนำให้ใช้ หนึ่ง เอส นะครับพอเก่งแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้แบตนะครับเป็น สอง เอส ได้นะครับผมคราวนี้เวลาที่เขารับ สอง เอส ได้นะครับกำลังเขาเยอะขึ้นนะครับพอเยอะขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะแบกแบกกล้องนะครับ Insta สามหกศูนย์ Go นะครับไว้ที่ตรงหัวได้อันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะฮะเลยทำให้ค่อนข้างที่จะมีกำลังนะครับแล้วก็ความพลิ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผม ใบที่ใช้นะครับเนื่องจากตรงนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะ work นะครับผมเพราะว่าเป็นแกนรูปทรง X นะครับผมแบบนี้นะฮะใบที่ใช้เนี่ยใช้ใบเอ่อสามนะครับผมใบสามนิ้วเลยนะครับผมซึ่งพอใบสามนิ้วเนี่ยแล้วเราใช้สอง blade เนี่ยหนึ่งก็คือประหยัดแบตนะครับผมประหยัดแบตอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมสองก็คือใช้ใบสามมีกำลังนะครับมีกำลังเข้ามาช่วยนะครับให้การบินนั้นค่อนข้างที่จะดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัว receive ของเขาที่ให้มานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับนะฮะเจ้าตัว receive นะครับหนึ่งก็คือเป็น FrSky สองก็คือเป็น FlySky นะครับใครใช้วิทยุตัวไหนนะครับหรือใช้พวก multi protocol นะครับก็สามารถบายได้เลยทีเดียวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผม ส่วนอีกอันนึงก็คือใครที่ใช้นะครับเจ้าตัว Crossfire นะครับก็สามารถติดตั้งได้นะครับเขาก็มี port มาเพื่อจะให้ติดตั้งอยู่แล้วนะครับก็รองรับเหมือนกันนะครับ LiPo ที่ถนัดนะครับหรือแบตเตอรี่ที่ถนัดนะครับอยู่กับตัวนี้นะครับแนะนำให้เป็นถ้าเป็น สอง เอส นะครับสามร้อยห้าสิบ สบาย สี่ร้อย สบาย สี่ร้อยห้าสิบ หรือรวมไปถึง ห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้แบกกล้องนะครับเราสามารถให้ใช้ ห้าร้อยยี่สิบ ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงของ สอง เอส เนี่ยเอามารองรับตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคถ้าใช้ หนึ่ง เอส นะครับหกร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับผมหกร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับเจ้าตัวคัสสามนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมตัวลำนะครับผมน้ำหนักของตัวลำมีค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ เบาถึงขนาดแค่ สี่สิบ กรัมเท่านั้นเองครับสี่สิบ กรัม สี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาดูที่มอเตอร์นะครับมอเตอร์ที่ให้มาในตัวนี้นะครับผมมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งสองศูนย์สองจุดห้า นะครับ หกพันสี่ร้อย เค วี นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะสเปคค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่ารองรับ สอง เอส นะครับผมใบนะครับตัวนี้ที่ให้มาครับเป็นใบจิมแฟนมาด้วยกันสองชุดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมบอร์ดนะครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับเป็น โฟร์ in วัน นะครับเป็นบอร์ด D-Shot นะครับ D-Shot หกร้อย นะครับผมในตัวก็คือมี อี เอส ซี เนี่ยประมาณ ห้า แอมป์นะครับก็เหลือเฟือนะครับเหลือเฟือเลยทีเดียวที่จะค่อนข้างที่จะแบบพริ้วนะครับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวเป็น Crazy บี เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น Receive ในตัวนะครับผมใช้ เอส พี ไอ นะครับ Receive ตระกูล เอส พี ไอ on board นะครับ กล้องที่ให้มานะครับ กล้องตัวนี้เป็น Caddx Ant นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ที วี แอล นะครับ มีความชัดชัดเลยละครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยละครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่ลักน้อยๆ คือแสงน้อยๆ เขาก็บินได้ ใครไปบินกลางคืนนะครับ ไอ้พวกที่แบบ เอ่อ เช่น ในห้างสรรพสินค้าข้างนอกอะไรร้านอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้โอ้โหสบายครับ อย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วก็มีองค์ประกอบที่ครบเลยนะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการบายแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Crux สามยังไงกันบ้างนะครับ ผมใช้เจ้าตัวรีโมทที่เป็น multi protocol นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว FlySky นะครับผม ก็คือ Receive FlySky นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการจัดการกับวิทยุก่อนนะครับผม เป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราอยากจะเซตนะครับในเรื่องของวิทยุนะครับ ให้เรานะครับทำการตั้งโมเดลขึ้นมาใหม่นะครับ เข้าไปที่โมเดลนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ทำการคลิกนะครับผม กดค้างไว้นะครับ เลือก create model นะครับผม ขึ้นมานะครับผม นะครับ เมื่อ create model นะครับ เรียบร้อย ก็จะขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการ setting ต่อนะครับ วิธีการผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งใครที่อยากที่จะตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ ผมตั้งเป็น A นะครับ หลังจากนั้นครับผมขึ้นไปที่ internal นะครับ อาร์ เอฟ นะครับผม ตรงนี้ที่เป็น off นะครับ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการเป็น multi protocol แล้วก็เป็น FlySky นะครับผม ตัวนี้นะให้เป็น FlySky นะครับ ของผมจะเลือกเป็น FlySky สอง เอ นะครับผม เพื่อให้สอดคล้องกับเจ้า receiver นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ จะทำการ bind นะครับ ตรงนี้ แต่เรายังไม่ bind นะครับผม ตอนนี้นะฮะ ผมไปที่เจ้า <coughs> หน้าเพจอื่นนะครับผม ไปกำหนด aux ขึ้นมาก่อนนะครับผม ก็คือเจ้าสวิตช์นะครับผม ลงมาที่หน้ามิกเซอร์นะครับ ไป Channel ห้า นะครับผม กดตรงว่า Max อันนี้นะครับ ให้ดีดสวิตช์ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เป็นอันที่หนึ่งนะครับ ออกมานะครับผม aux สองนะครับ หรือ Channel หกนะครับ ดีดสวิตช์อันที่สองนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม อันที่สามนะครับผม นะฮะ อันนี้นะครับ ดีดสวิตช์อันนี้นะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับผม อันนี้นะฮะ ดีดสวิตช์อันที่สี่อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นปกติก็คือกำหนด aux นะครับ ทั้งสี่ aux ใครที่เป็นวิทยุตัวไหนก็ตามนะครับ ก็กำหนดเหมือนกันเลยครับ คือหลักการคือแค่กำหนด aux ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าต่อไปนะครับ นะฮะ ไปหน้าต่อมานะครับ แล้วก็มาดูนะครับ พวก subtin ต่างๆนะครับ ตรงไหม พันห้าร้อย ไหม แค่นั้นเองครับ ตรงนี้ก็คือการกำหนด aux ของวิทยุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปที่ setting ที่ตัวโดรนนะครับ กับคอมพิวเตอร์ต่อไปครับผม
ครับผมได้ทำการเสียบนะครับเจ้าตัวโดรนนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็กด connect นะครับเจ้าตัว Betaflight ได้เลยนะครับผม ครับหลังจากที่เรากด connect นะครับผมตรงนี้เข้ามานะครับผมแล้วก็ไปที่ ซี แอล ไอ นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทำการนะครับ กดนะครับ bind นะครับ bind underscore rx นะครับนะครับถ้าขึ้นเป็นรูปคำว่า bind แบบนี้นะครับผมแสดงว่าถูกแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้มาที่เจ้าตัว รีโมทนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมรีโมทนะครับก็ไปที่ตรงจุดนะครับเมื่อกี้นี้นะครับที่เราทำการโมเดลนะครับผมนี่ผมเข้าไปที่โมเดลตัวเดิมนะครับแล้วก็กดนะครับนะฮะขึ้นนะครับที่เป็นคำสั่งนะครับ internal นะครับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คำว่า bind นะครับผมไปที่ bind นะครับนี่นะครับเมื่อกี้ที่เราเซต multi นะครับ internal นะครับ frsky แบบนี้นะครับ กดคำว่า bind นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปตั้งค่า fail safe ตรงนี้ก่อนนะครับผมกด enter หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ให้เป็นเอ่อ receive นะครับนี่แบบนี้นะครับ enter หนึ่งครั้งอ่ะโอเคแล้วครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้ขึ้นไปคงคำว่า bind นะครับผมแล้วก็กดนะฮะ ให้ทำการ bind enter หนึ่งครั้งนะครับผม โอเคครับตอนนี้การ bind ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาที่เจ้าตัวของเอ่อ ซี แอล ไอ อีกทีหนึ่งนะครับผม เจ้าตัว ซี แอล ไอ นะครับก็ให้ทำการ save นะครับผม S A V E นะครับแล้วก็กด enter ครับผมถ้าเกิด <coughs> ทำการ setting ถูกนะครับหลังจาก connect นะครับผมหลังจาก connect นะครับไปหน้า receive นะครับ stick จะทำงานแล้วนะครับแล้ว aux จะขึ้นมาสี่ aux นะครับเมื่อกี้เราทำการ setting เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าไม่สำเร็จนะครับให้ไปเช็คนะครับผมที่หน้า port นะครับตัวนี้นะครับขอโทษทีนะครับไปหน้า config นะครับผมแล้วก็มาดูที่เจ้าตัวตัวนี้นะครับ เอส พี ไอ นะครับให้เป็น เอส พี ไอ แล้วก็เป็น FlySky นะครับ สอง เอ นะครับซึ่งตรงกับโปรโตคอลที่เราตั้งในวิทยุนะครับผมซึ่งอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเรากำหนด aux นะครับ aux channel นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวโหมดนะครับผมตรงนี้นะครับ aux หนึ่งนะครับ aux หนึ่งนะครับที่เราเซตไว้เป็นแบบนี้นะครับส่วน aux สองนะครับผมให้เราตั้ง อันนี้ผมขอเป็น aux สามนะครับผม แบบนี้นะครับผมปุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดโหมดนั่นเองนะครับผม นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็ buzzer นะครับผมเป็น aux สองนะครับผม แบบนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้าย flip overcast นะครับผม นะฮะลองดูนิดนึงนะครับผมอาจจะอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้เอาไว้เวลาถ้าลำคว่ำแล้วกลับตัวนะครับตัวนี้ใช้งานได้นะครับเป็น aux สี่นะครับแล้วก็กด save นะครับผม นะเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถ บินได้นะครับผม คราวนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของ aux ต่อไปนะครับผม
ครับตอนนี้นะครับวิทยุได้ทำการตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ aux หนึ่งตรงนี้เมื่อกี้ที่เราตั้งนะครับก็เป็นปุ่ม arm หรือปุ่มปิดเปิดนะครับ aux สองตรงนี้เป็น buzzer นะครับ aux สามอยู่ตรงนี้นะครับมีสามโหมดหนึ่ง สอง สามนะครับโหมดบนสุดนะครับเห็นไหมครับโหมดบนสุดนะครับก็จะเป็นเรื่องเอ่อ horizon นะครับผมเออโทษทีครับโหมดบนสุดเป็น angle นะครับโหมดสองเป็น horizon และโหมดสามเป็น acro นะครับแล้วอันนี้ก็เป็น flip overcast นะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับถ้ามีการตอบรับนะครับอันนี้ยังไม่เสียบแบตนะครับคลิกไปคลิกมาจะมีเสียงเลยครับนะฮะก็ถือว่าเป็นการต่อเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับผม
เห็นไหมล่ะครับว่าเจ้า Crux สามนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความเบามาก แล้วก็มีพลังอยู่ในตัวด้วย ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมอยากจะเล่นนะครับบอกได้เลยครับว่าต้องอดทนอย่างมากนะครับเพราะว่าเขามีความว่องไวมาก แต่เราสามารถใช้ หนึ่ง เอส นะครับผมก็คือแบตนะครับที่มีความแรงแค่ หนึ่ง เอส เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับผมอันที่สองนะครับเมื่อเราเก่งแล้วนะครับเมื่อเราเก่งแล้วเราสามารถที่ใช้แบต สอง เอส นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับถ้าใครสามารถที่จะอดทนนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ Crux สามนะครับผมเพื่อเล่นในใบสามเบสได้นะครับบอกได้เลยครับว่าคุณจะเก่งมากๆนะครับเพราะว่าคุณจะไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับจากตัวเล็กๆ แล้วก็ขึ้นมานะครับส่วนเรื่องความคงทนนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไหล่มีมาเพียบนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเราจะไปดูอาการบินกันนะครับว่าอาการบินของเขาจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันต่อครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไปดูที่โชกุน Empire นะครับผมซึ่งเขาได้ทำการบิน Crux สามนะครับในสไตล์ Juicy เลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจแล้วก็รีดนะครับในส่วนของความสามารถของเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวนี้นะครับที่เขาบินอยู่นะครับแบกกล้องนะครับ Insta สามหกศูนย์ Go นะครับผมเห็นไหมฮะตอนนี้ก็คือใช้ สอง เอส นะครับก็คือรีดประสิทธิภาพออกมาให้มากที่สุดนะฮะ มุมที่พยายามทำอยู่นะครับในการบินอยู่นะครับก็คือบินจะคล้ายๆเจ้ากับตัวใบห้านิ้วเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้แค่ใบสามนิ้วนะครับแล้วก็แบตแค่ สอง เอส นะครับแต่ทำได้ถึงขนาดนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมุนนะครับการหยุดการกระชับในเรื่องของวงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยการหมุนนะฮะก็ค่อนข้างที่จะกระชับเลยนะครับแล้วก็ การทำการลูปนะฮะการตกท้องช้างนะครับในส่วนของการบินนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับอย่างอันนี้ฟลิปนะครับแล้วก็หลังนะครับแล้วก็กลับเข้าท่าเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยครับที่ที่ทำให้เราสามารถ control ได้นะครับแล้วก็ขนาดบินอย่างนี้นะครับด้วยแบต สอง เอส ทำได้ขนาดนี้นะครับราคาแบตก็ถูกลงมาอีกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อแบตในราคาที่เอ่อเป็น สี่ เอส อย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็แบตราคาก้อน สองถึงสามร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถที่จะบินได้ในอาการใหญ่ครับประเด็นสำคัญที่สุดที่ผมดูนะครับก็คือการเรื่องของการฝึกครับเรากล้าที่จะเล่นท่ามากนะครับซึ่งพอเวลาตกเนี่ยความเสียหายจะเกิดน้อยเนื่องจากลำเขาค่อนข้างที่จะเบานะครับผม
เห็นไหมครับ หลังจากที่เราเห็นอาการบินนะครับทำให้เรารู้เลยครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าเหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ อาการของเขาความโฉบเฉี่ยว การหมุนการตีลังกาต่างๆนะครับ จะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนตัวใหญ่เลยครับ ใครที่อยากฝึกนะครับ หรือมี feel แบบตัวใหญ่นะครับ แต่อยากได้ราคาที่ถูกๆนะครับ บอกเลยครับเจ้าตัวไม้จิ้มฟันตัวนี้แหละครับที่จะมาทดแทนนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาหายก็รู้สึกสบายใจเพราะราคาถูก เวลาที่อยากจะทำท่ายากก็สามารถใส่ได้อย่างเต็มที่นะครับ เมื่อเราเก่งแล้วนะครับ ค่อยขยับไปตัวใหญ่ ตัวนี้จึงเป็นจุดเชื่อมนะครับสำหรับเจ้าคัสสามนะครับที่จะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกสนุกไปกับเจ้าไม้จิ้มฟันเล็ก ๆ แบบนี้นั่นเอง มาถึงตอนนี้นะครับหลายคนนะครับที่เห็นเจ้า Crux สามนะครับจาก Happy Model นะครับเจ้าไม้จิ้มฟันตัวเล็กแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเขามีทั้งพลัง มีทั้งความคล่องแคล่ว ว่องไว มีทั้งกำลังสามารถรองรับได้ หนึ่ง เอส และ สอง เอส นะครับ ใครอยากบินช้าก็ไป หนึ่ง เอส ใครเริ่มเก่งแล้วก็มา สอง เอส ที่สำคัญนะครับ ราคาครับแค่ สามพัน กว่าบาท และรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FrSky หรือเจ้า FlySky สามารถใช้ได้กันหมดเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปเล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบแนวซิ่งซิ่งแนวหลบหลบแนวว่องว่องไวๆ บอกเลยครับตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ คงได้ประโยชน์จากการรีวิวของ FPVOnLY แล้วครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกดตามนะครับ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง กด All เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับสำหรับเรื่องราวต่อไปนั้นครับ การรีวิวโดรนใหม่ๆ จะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามกันเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ